สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะห่างหายไปหลายวันนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ห้าเนาะ เด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่หก สี่ ห้า นะคะ อ่าเด่นในสามตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะแต่ว่าแอดเน้นไปที่หกนะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่หกนะคะมาดูกันว่า สำหรับหกมีตัวไหนกันบ้างแล้วก็สี่มีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่าหกนะคะหกที่แอด คำนวณออกมาให้ไปที่หกสาม หกแปดนะคะ สี่ให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่แปด ส่วนห้าเนาะ ห้าศูนย์ ห้าสองนะคะแนวทางก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆจ๋าอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะชื่นชอบค่อยตามแอดไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยลุ้นได้สีน้อยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะอ่าตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่หกแปดนะคะหรือเก้าแปด ส่วนสี่เน้นไปที่สี่สิบนะคะ ส่วนห้าแอดเน้นไปที่ห้าสิบเนาะแนวทางก็จะประมาณนี้ตัวเด่นที่แอดให้วิ่งให้รูดไปอย่าลืมเบิ้ลนะคะอย่าลืมเบิ้ลด้วยเนาะอ่ะก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ